MacBook Type C แบบ SMC อาการคือ Wi-Fi ใช้ไม่ได้นะครับ สังเกตว่า เวลาเราจะเข้า OS มันจะเข้าไม่ได้ บางทีก็ถ้าจะติดตั้ง OS มันก็จะติดตั้งไม่ได้ เพราะว่าช่วงถามหา Wi-Fi มันจะเป็นรูปกากบาทแบบนี้นะครับ วิธีการตรวจซ่อมก็คือหาตำแหน่งของชิป Wi-Fi ว่าอยู่ตรงไหน อยู่ใกล้ๆบริเวณ connector จุดรับสัญญาณ Wi-Fi นั่นแหละครับ ตำแหน่ง U3730 อันนี้เปิดจาก board view แล้วก็ทำการตรวจวัดหรือตรวจซ่อมตาม board view ก็ได้นะครับ คลิกที่ตำแหน่งที่เป็นจุดไฟเลี้ยง สังเกตว่ามันจะขึ้นด้วยคำว่า PP นะครับ ไฟเลี้ยงของ Wi-Fi จะชื่อ PP 3 V3 S4 Wireless LAN SW ตำแหน่งนี้นะครับ เดี๋ยวเราเลือกตำแหน่งนี้เป็นจุดวัดแล้วกันนะครับ จุดอีกจุดก็คือ เป็นไฟที่จ่ายให้กับบลูทูธชื่อคล้ายๆกันนะครับ PP 3 V3 S4 Bluetooth Switch คล้ายๆกันนะครับ ตำแหน่งจุดวัด ไฟเลี้ยงบลูทูธอยู่ตรงนี้ Wi-Fi อยู่อีกจุดนะครับ อยู่ใกล้ๆกัน ก็หาจุดวัดเอาไว้แล้วก็ไปวัดแรงดันไฟดูซิว่าจุดเนี้ย มันมีแรงดันไฟหรือเปล่านะครับ เพราะว่าถ้าไปวัดจริงๆ แล้วมันไม่มีแรงดันไฟเนี่ยอย่าลืมนะครับ การที่ไม่มีแรงดันไฟเนี่ยไปวัดเย็นดูก่อน วัดว่ามันมีการช็อตลง ground หรือเปล่านะครับ อันนี้เดี๋ยวผมวัดเย็นให้ดูเพราะว่าวัดแรงดันไฟแล้วมันไม่มี เดี๋ยวตัดมาเป็นวัดเย็นให้ดูว่าค่าโอห์มค่อนข้างต่ำนะครับ จุดที่เป็นไฟเลี้ยงของ Wi-Fi เนี่ยค่าโอห์มต่ำแต่ว่าไฟเลี้ยงของบลูทูธนี่ต่ำกว่าอีกนะครับ เกือบ0โอห์มเลยนะครับ ถือว่าผิดปกติอะอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวจะวัดเทียบบอร์ดดีให้ดูนะครับ ตอนนี้ผมจะเก็บค่าโอห์มของบอร์ดที่เสียโดยการวัดเทียบกับ ground นะครับ ตั้งย่าน R คูณ1สายสีแดงจับที่ ground หรือว่าตำแหน่งของหลัง NAND ก็ได้ ก็จะเป็น ground เหมือนกันนะครับ สีดำมาจับตรงตำแหน่งของ ไฟที่จ่ายให้กับ บลูทูธหรือไม่ก็ Wireless LAN ก็ได้นะครับ ดูค่าโอห์มที่ต่ำที่สุด อันนี้วัดเทียบกับบอร์ดดีนะครับตำแหน่งของไฟเลี้ยงบลูทูธสังเกตนะครับโอห์มสูงนะ ไม่ได้เคลื่อนต่ำใกล้เลขศูนย์นะครับ ส่วนตำแหน่งไฟที่จ่ายให้กับตัว Wireless LAN 3.3 นะครับ ก็โอห์มสูงเหมือนกัน อันนี้เทียบกับบอร์ดดีนะครับ แสดงว่า ค่าโอห์มต่ำมากๆครับ บอร์ดที่เสียเดี๋ยวจะทำการแทงไฟ 3.3 โวลต์เข้าตำแหน่ง ตรงไฟที่จะให้กับบลูทูธแล้วกัน 3.3 โวลต์เพราะโอห์มต่ำที่สุดตรงนั้นนะครับ พบว่า มีความร้อนเกิดขึ้นตรงตำแหน่งปลายจุดที่จ่ายอันนี้ไม่ต้องสนใจนะครับ ไปดูจุดอื่น เพราะว่าจุดที่จ่ายจะมีความร้อนอยู่แล้ว เพราะว่าใกล้ๆกันนะมันจะมีจุดที่มีความร้อนขึ้นนะครับ อยู่บริเวณจุดนี้ จุดที่มัน connector ที่มันเอียงๆอยู่นี่นะครับสังเกตนะครับตรงนี้ มองจากตรงนี้คือกลุ่มเนี้ยคือกลุ่มที่มีความร้อนเกิดขึ้น แล้วเราก็มาโฟกัสในการหยอดฟลักหรืออะไรลงไปดูก็ได้นะครับ ก็จะเห็นว่ามันควันขึ้นอยู่ตำแหน่ง C ที่มันเฉียงๆอยู่ลักษณะแบบ เอียงกว่าเขาแบบนี้นะครับ สังเกตนะครับตัวนี้แหละ ที่มีปัญหาเดี๋ยวจะทำการยก C ตัวนี้ออกไปก่อน แล้วก็ไป recheck ดูนะครับว่าค่าโอห์มมันไม่ต่ำแล้วแบบนี้ครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการ on เครื่อง แล้วก็วัดแรงดันตรงตำแหน่งนี้ดูนะครับ อันนี้วัดค่าโอห์มเทียบ ground ดูแล้วนะครับ โอห์มไม่ได้ต่ำแล้วนะครับ หายแล้ว เดี๋ยวจะทำการ จ่ายไฟเข้าระบบนะครับ แล้วก็วัดแรงดันดูว่า 3.3 โวลต์เนี่ยมันจ่ายมาตามปกติหรือยังนะครับ ตำแหน่งของไฟที่จ่ายให้กับบลูทูธ 3.3 มาตามปกติครับ แล้วก็ไฟที่จ่ายให้กับ wireless การ wireless ก็ ใกล้เคียงกันนะครับ คือ 3.3 โวลต์เหมือนกัน อันนี้วัดให้ดูอีกรอบนะครับตำแหน่งของ ไฟเลี้ยงบลูทูธแล้วก็ตำแหน่งนี้ไฟเลี้ยง การ wireless LAN นะครับ ถือว่าปกติทั้ง 2 แรงดันไฟนะครับ ถือว่าไฟจ่ายปกติแล้วก็เปิดมาดูก็พบว่ามันเข้า OS ได้แล้วตอนนี้นะครับ จากตอนแรกที่มันเข้าไม่ได้นะ บางทีก็พยายามติดตั้ง OS ใหม่ก็จะเป็นรูปลูกโลกกากบาทนะครับ อันนี้ลองทดสอบดูนะครับ กด Command R ก็ได้หรือ Option Command R ก็ได้นะครับ เพื่อที่จะให้มัน detect Wi-Fi เจอก่อนนะพอ detect เจอแล้วเรา ป้อนรหัสผ่าน ถ้ามันเข้าได้ตามปกติก็ถือว่า Wi-Fi ใช้งานได้แล้วครับ อันนี้คือวิธีการตรวจเช็คและการตรวจซ่อม อาการ Wi-Fi Detect ไม่เจอนะครับของ MacBook ที่เป็น Type C แบบ SMC นะครับ